เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวดีในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดโควิด สิบเก้า หรือสบส นะครับโดยเขาได้มีมติเห็นชอบในสามมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายการจ้างงานเด็กจบใหม่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือสบสนะครับเขาได้เห็นชอบสามมาตรการสำคัญเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับหนึ่งก็คือมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศวงเล็บหนึ่งเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้ลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเพิ่มส่วนลดค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สิบ คืนต่อคนนะครับเพิ่มคูปองอาหารต่อการท่องเที่ยวสูงสุด เก้าร้อย บาทต่อวันนะครับในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เก้าร้อย บาทวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ หกร้อย บาทและให้เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินจำนวน สองพัน บาทต่อที่นั่งเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน หกสาม เป็นต้นไปนะครับ สอง ให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างและพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ลงทะเบียนและใช้สิทธิ์ในแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกันไปพักผ่อนในวันธรรมดาเพิ่มได้สองวันโดยไม่ถือเป็นวันลานะครับ สอง มาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายสนับสนุนค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจ่ายผ่าน G-Wallet ณ ร้านค้ารายย่อยร้านหาบเล่แผงลอยทั่วประเทศกลุ่มเป้าหมายก็คือคนไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปราว สิบห้า ล้านคนโดยจะเร่งดำเนินการภายในเดือนตุลาคม หกสาม นะครับและ สาม มาตรการส่งเสริมการจ้างงานสำหรับผู้เรียนจบใหม่โดยการสนับสนุนจ้างงานผู้จบการศึกษาใหม่ใน สาม กลุ่มนะครับก็คือคนที่จบวุฒิปริญญาตรี ปวส ปวช ทั้งในหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนรวม สองแสนหกหมื่น อัตราตามอัตราค่าจ้างดังนี้ปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ปวส หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ปวช เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนโดยรัฐบาลจะสนับสนุนเงินค่าจ้างให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนตามวุฒิการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง เดือนนะครับตั้งแต่เดือน ตุลาคม หกสาม ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ สำหรับเงื่อนไขลูกจ้างเนี่ยนะครับจะต้องมีสัญชาติไทยจบการศึกษาในปี หกสอง ถึง หกสาม ส่วนนายจ้างต้องอยู่ในระบบประกันสังคมยืนยันตัวตนผ่านกระทรวงแรงงานและต้องมีสถิติการเลิกจ้างลูกจ้างเดิมเนี่ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็คือสามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางสบส ได้มีมติเห็นชอบนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ